เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชอบ GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพาไปดูแมตช์การแข่งขันแมตช์หนึ่งนะฮะพอดีได้เชิญน้องคนหนึ่งครับผมมาเล่นด้วยกันครับผมน้องคนนี้นะฮะเล่นตัวละครอย่างโคงูเร่ครับผมโอ้โหโคงูเร่นะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ครับผมน้องคนนี้ครับผมสามารถเล่นโคงูเร่นะฮะไปจนติดแกงหนึ่งของเซิร์ฟเลยทีเดียวครับผมโอ้โห เล่นยังไงให้ติดแกงหนึ่งจนได้ครับผมต้องโหดพอดูเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแมตช์การแข่งขันแมตช์นี้ครับผมไปดูว่าโคเระแก่งหนึ่งจะเก่งพิ้วไหวสมคำร่ำลือสักแค่ไหนครับผมไปดูแมตช์การแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมไป let's go ครับโอเคครับผมมาดูแมตช์การแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมที่ผมก็จะมีอูซุมิจุนเป็นเซนเตอร์ครับผมมีโคเล่เป็นตัวทำคะแนนนะฮะแล้วก็มีฟูจิมะเคนจิเป็น point guard ครับผมฝั่งตรงข้ามยังมีสุกุงิหัวเกรียนครับผมเป็นเซนเตอร์จะเป็นมี Rukawa ร่างสองตัวบุกโหดที่สุดนะตอนนี้ครับผมแล้วก็มีฮาเซกาวะเป็นตัวคอยบล็อกแล้วก็แอบทำแต้มครับผมมาดูการแข่งขันตรงสนามริมหาดกันได้เลยนะแมตช์นี้ครับผมฟูจิมะน่าจะทำแต้มยากพอสมควรแล้วนะเพราะว่ามีฮาเซกาวะตัวบล็อกสุดโหดเนี่ยตามประกบอยู่นะฮะมาดูการจับบอลว่าใครจะได้บอลไปอู้เป็นสกุลิได้บอลนะฮะส่งมาที่ฮาเซกาวะคือมาที่ Rukawa Rukawa ทำไงหลอกส่งให้ฮาเซทำไงฮาเซส่งมาที่สกุลิคือมาที่ไงแล้วก็อู้ Rukawa ครับ layup สองจังหวะครับผมโอ้โหไม่มีใครซ้อนนะ layup เข้าไปครับผมมาดูกันต่อครับผมอ่าจุนส่งบอลให้ฟูจิมะฟูจิมะทำไง step ตรงกลางแล้วก็หลอกส่งให้กับอูซิมิจุนแล้วก็ทำไงครับผมโหเละติดครับผมต้องรีบส่งผมผมหลอก fade สามแต้มลูกแรกไม่ลงครับผมหูสกุริยัง rebound ได้นะฮะไงฮาเซฮาเซติดเหมือนกันครับผมส่งให้กับอุ้ยจังหวะนี้โอ้โหไปไม่ทันเลยฮะอย่างไวลูกเขาว่าสุดโหดของเรานะฮะ step ไปด้านซ้ายแล้วก็ก๊อปปี้ท่าฟูจิมะ fade ไปเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ทำไมผมฟูจิมะหลอกส่งให้โคเล step ไปตรงที่ว่างเรียบร้อยสิครับผมโอ้โหสุดพิ้วจริงๆครับผมฟูจิมะหลอกส่งไขว้หลังไปให้กับโคเลแล้วก็ step ไปตรงที่ว่างอย่างว่องไวเลยครับผมส่งเป็นแก่งหนึ่งเลยนะจังหวะนี้ทำไงโอ้โหลูกว่าจะ layup จังหวะแรกโดนบล็อกไปครับผมส่งนี้ได้บอลส่งให้กับลูกว่าหลอกชูดเลยครับผมไม่ลงครับผมฮาเซยัง rebound ได้ก็จะชูดเร็วโดนบล็อกครับผมโคเล่เก็บบอลได้นะฮะส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะหลอกชูดโอ้โห กระโดดบล็อกอย่างไกลฮาเซกาวะโอ้โหสุดจริงๆนัดนี้ฟูจิมะน่าจะทำแต้มยากเลยนะฮะแล้วก็จังหวะนี้ครับผมฮาเซชุดตรงว่างๆไปนะโอ้โหแมตช์นี้ฮะฟูจิมะน่าจะส่งให้โคเละทำแต้มหลักนะเพราะว่าโดนฮาเซประกบครับผมจังหวะนี้ดูต่อหลอกชูสามแต้มให้กับไงจุนหลอกส่งให้กับโคเละชุดไม่ลงครับผมสกุลอย่างนี้
まぐれがあるか。
rebound ได้ฮะแล้วก็ทำไงส่งให้กับฮาเซฮาเซแหวกมาด้านซ้ายหลอกหนึ่งครั้งส่งให้กับสกุหลอกหนึ่งครั้งโอ้โหโดนโคโงเล่ตัดบอลแล้วก็จังหวะนี้โอ้โห โดนฮาเซตัดบอลเช่นกันแต่ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วก็หลอกส่งให้โคเล่ step ชูตไปด้านขวาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมตามมาแล้วสี่ต่อหกนะฮะ ดูกันต่อครับผม ฮาเซฮาเซ step ไปด้านขวาหลอกชูตเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อย นอกจากบล็อกดีแล้วยังฮะยังแอบทำแต้มได้ดีด้วยนะฮะเซของเราครับผมแล้วก็ฟูจิมะหลอกส่งให้โคเละรับบอลชุดเร็วเรียบร้อยสิครับผมตรงที่โล่งๆไม่มีใครประกบด้วยครับผมตามแล้วหกต่อแปดนะฮะดูกันต่อครับผมฮาเซส่งให้กับ
バスケットが好きなんだ。
Rukawa Rukawa step มาอีกแล้วแล้วก็ fadeaway นะฮะก็ผ้าของฟูจิมะเข้าไปครับผมเรียบร้อยห่างไปแล้วสิบต่อหกครับผมแก่งหนึ่งของเราจะทำยังไงกันต่อไปดูกันต่อเลยนะครับผมดูต่อฟูจิมะหลอกให้กับอุซุมิจุนแล้วก็หลอกให้กับโคเละโคเละ
まぐれがあるか。勝つ。絶対勝つんだ。よしよし、いいぞ。
step สองจังหวะแล้วก็ชูดเรียบร้อยครับผมโอ้โห
バスケットが好きなんだ。
สุดผิวเลยฮะฮาเซหนึ่งกับขาหักไปเลยครับผมลูกนี้นะกดหัวปูดๆเลยครับผมดูกันต่อครับผมไงไงครับผมส่งให้กับฮาเซฮาเซโอ้โหกระโดดถอยหลังครับผมฟูจิมะตามไม่ทันนะห่างไปอีกแล้วสิบสองแปดครับผมดูกันต่อครับผมฟูจิมะถือบอลอยู่แล้วก็หลอกชูดให้โคเละโคเละทำไงส่งมาที่ฟูจิมะใช่ไหมแล้วก็หลอกให้โคเละ step แล้วทำไง step ไปตรงที่ว่างอีกแล้วครับผมโอ้โห
バスケットが好きなんだ。
ว่องไวมากๆครับผมหลอกมาด้านขวาแต่ยักไปด้านซ้ายแล้วก็ชูดโล่งๆเลยครับผมฟูจิมะเปิดแสงเขียวแล้วแล้วก็ทำไงจังหวะนี้หลอกส่งให้ฮาเซฮาเซโดนบล็อกติดมือเลยครับผมแล้วก็หลอกชูดนะครับฟูจิมะไม่ลงเก็บ
まぐれがあるか。
stack ไปก่อนนะครับผมสกรีน rebound ได้ครับผมทำงานต่อบอลอยู่ที่กับ Rukawa ของเรา Rukawa หลอกให้กับฮาเซฮาเซ step ไปด้านซ้ายส่งให้กับไง Rukawa อีกทีนึงติดครับผมเรียบร้อยโดนดักไปสิครับผมฟูจิมะของเราแล้วก็ส่งให้กับโอ้โหโคเล่จะเปิด
これはいける。任せてくれ。
ulti โดน ulti ฮาเซตกไปครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้
まぐれがあるか。容赦するなよ。
ulti ซ้ำครับผมแล้วก็โดน ulti ของอุซิมิจุนจับไปอีกหนึ่งรอบครับผมโอ้โหแลกกันเมามันเหลือเกินแล้วจังหวะนี้ครับครับผมไง step ไปตรงที่ว่างเรียบร้อยโอ้โห
バスケットが好きなんだ。
สมเป็นแกงหนึ่งจริงๆครับผมหลอกมาด้านซ้ายแต่ step ไปตรงที่เก่าครับผมหลงกันหมดเลยนะครับผมมาดูกันต่อครับผมลูกว่างเรา step หลอกอู้จะชูดครับผมโดนสันมือของอูซิมิจุนก็ไปกระเด็นเลยครับผมยังไงอูซิมิจุน
どんどん俺にボールを回せ。
หลอกส่งให้กับโคเล่โคเล่ทำไง step เข้าด้านใน step นั้นแล้วก็ชูดโอ้โหโดนหลอกไปจังหวะนี้แล้วก็เด้งเข้าโอ้โหสวยงามครับผม
バスケットが好きなんだ。
ถือว่าเป็นท่าที่เท่สุดๆเลยนะหลอกเข้าในแป้นแล้วก็หลอกออกข้างนอกครับผมโอ้โหดูกันต่อนะฮะดูกันต่อครับผมดูกันต่อครับผม Rukawa ทำไง Rukawa หลอกให้กับฮาเซกระโดดชูดโดนฟูจิมะรบกวนลงไหมไม่ลงอุซุมิจุน rebound ได้ส่งให้กับโคเล่คืนมาที่ฟูจิมะหลอกให้กับโอ้โหโคเล่แล้วบอลชุบเร็วลงไปครับผมโอ้โหพลิกนำแล้วนะสิบหกต่อสิบสองแล้วครับผมเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับผมไงกันต่อครับผมไง Rukawa Rukawa หลอกชูตรงที่ว่างเรียบร้อยสิบสี่ สิบหกตามมาแล้วนะครับผมห่างกันแค่ลูกเดียวครับผม อ้าวจุนส่งให้กับฟูจิมะฟูจิมะยังไงหลอกเข้าไปข้างในส่งให้กับ
よしよし、いいぞ。
อุซุมิจุนคืนมาที่โคเระสเต็ปไปที่เก่าโอ้โหเรียบร้อยครับผม
少ない。
ฮาเซกาวะถึงกับเหวอครับผมใช้ ulti ไปแบบโอ้โหไม่โดนเลยนะฮะเปล่าประโยชน์เลยครับผมดูกันต่อลูกว่าเราส่งให้ฮาเซฟูจิมะตามไปประกบลงไหมลงไหมโอ้โหลงไปครับผมโอ้โห สุดๆจริงๆแมตช์นี้นะฮะ กลายเป็นตัวจ่ายบอลอย่างสมบูรณ์แบบเลยฮะฟูจิมะแล้วก็หลอกให้กับโคเลสสเต็ปไปตรงที่ว่า ulti โอ้โหโดน ulti ซากุระงิตบไปอีกหนึ่งรอบโอ้โหฝั่งตรงข้ามก็โอ้โหตึงเหลือเกินครับผมโหใช้ได้เลยนะ ประกบท่าของสามแต้มของโคโงเล่ได้อยู่หมัดเลยครับทั้งสองครั้งเลยฮะแล้วจังหวะนี้ฮาเซชูดไม่ลงแล้วก็ ulti ของซากุระงิซ้ำไปโอ้โหตามมาแล้วนะฮะเสมอกันแล้วเหลือ สิบแปด สิบแปดเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบหกวินะฮะจังหวะนี้ฟูจิมะหลอกชูดสามแต้มเรียบร้อยครับผมโอ้โห ห่างไปแล้วสามคะแนนอีกรอบครับผมหลังจากที่เก็บ stack มานานนะฮะแล้วก็ลงตรงที่เวลาพอเหมาะเหลือเกินครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหฮาเซกาวะชูดลงไปอีกหนึ่งรอบยี่สิบ
一つまさか算数
ยี่สิบเอ็ดครับผมเหลือเวลาสิบแปดวินะฮะห่างแค่ลูกเดียวดูกันต่อโคกุเระ จงจงมองมองส่งให้กับฟูจิมะต้องฆ่าเวลานะฮะดูกันต่อฟูอ่าโคกุเระทำไงโคเระสเต็ปสเต็ปไหมสเต็ปชุดอีกแล้วลงไหมไม่ลงหุ้ยเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วก็ทำไงยังไงเหลือเวลาสามวิแล้วก็ลูกว่าลูกว่าทำไงสเต็ปสเต็ปแล้วก็ชุดอุ้ยไม่ทันครับผม เรียบร้อยครับผมชนะไปแค่คะแนนเดียวครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ ครับผมโอ้ยตึงมากๆครับผมชนะไปแค่คะแนนเดียวครับผมส่วน เอ็ม วี พี เป็นของโคเรแก่งหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยครับผมทำแต้มได้ถึง สิบแปด แต้มครับผมส่วนฟูจิมะทำได้แค่ สาม แต้มนะครับผมโอ้โหเล่นยากนะเพราะว่าโดนฮาเซประกบแบบจังหนึบเลยนะอือหือเจิงส่งฮะบอลให้กับอ่าโคเรทำแต้มอยู่ตัวเดียวนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยโคเรเนี่ยประกบง่ายๆครับผมตามบล็อกตามบล็อกแต่ที่ไหนได้โคงเร่ที่เขาเจอเนี่ยเป็นถึงแก่งหนึ่งเลยทีเดียวครับผม ก็สมที่เป็นแก่งหนึ่งครับผมโอ้โหแต่ละท่าแต่ละสเต็ปสุดโหดจริงๆครับผมกับน้องเนมโนไนครับผมของเรานะฮะที่เล่นโคเละจนติดแก่งหนึ่งของเซิร์ฟจนได้ครับผมอ่ะคอยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมกับน้องเนมโนไนของเรานะฮะโอ้ยฝั่งตรงข้ามก็ใช่ย่อยนะฮะมีทั้งตัวโหดอย่างซากุรางิร่างสอง Rukawa ร่างสองแล้วก็ฮาเซครับผมโอ้ยชนะได้ก็เพราะน้องเนมโนไนของเรานะที่เล่นโคเละเก่งหนึ่งครับผมอ่าท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนครับผมกับการพามาดูสเต็ปสุดโหดของโคงเร่เก่งหนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ